เราก็แบบว่าเดินกันเต็มที่เลยนะคะในชุดตรีนปิิสนานะคะชอบกันไหมคะพอใจมากนะคะวินาคิดว่าวันนี้เป็นการเดินแบบสนุกสนุกแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ แฟนนะคะติดตามชมนะคะพรุ่งนี้วันสําคัญของพวกเรานั่นก็คือการเดินรอบชุดว่ายน้ำนั่นเองค่ะเราจะได้เห็นแล้วว่านางงามแต่ละคนเนี่ยมีซิกแพคโอ้โหสวดทรงองค์เอลเป็นยังไงนะคะบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้แซ่บมันแน่นอนดูได้ในช่อง p ี t v ทีวีตอนสามทุ่มค่ะ เราได้มีโอกาสไปที่สถานีรถไฟด้วยค่ะแล้วก็ไปถ่ายรูปกันเนาะเก็บภาพแล้วก็ไปอิเลฟเว่นโซเชียลกรุ๊นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาซ้อมล็อกกิ้งกันแล้วแต่พวงนี้ตอนเช้าจะได้ไปตักบาดก่อนด้วยวินาก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะยังไม่เคยตักบาทกับเพื่อนเพื่อนทั้ง30คนเลยค่ะฝากเลยถึงแฟนๆที่ฝากมาซื้อดอกไม้ในดอกกีฬาบ้านโอ๊ยขอบคุณมากนะคะวินาดีใจมากเลยค่ะดอกไม้เยอะมากๆเลยวินยรู้สึกดีใจเพ่อนใจมากๆเลยตอนนี้ต้องไปแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ,คคะเดี๋ยวน้องจะรีบไปออนสเตจแล้วนะคะ <Okay. S 1> น้องๆจะรีบไปออนสเตจแล้วนะคะ